ผมพาทุกคนไปเดินเที่ยวย่านที่ยังไงก็ต้องไปใจกลางกรุงโตเกียวกัน ไม่ว่าจะเป็นฮาราจูกุ นากะเมกุโระไปกินร้านราเมงที่พลาดไม่ได้ เดินหลงทางกลางดงคนในชิบูย่ารวมไปถึง art museum ที่สามารถถ่ายรูปได้สวยสุดๆในกินซ่า Vlog เที่ยวญี่ปุ่นคลิปแรกนี้เราจะเริ่มด้วยการไป spot chic ๆในโตเกียวกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย พบกับ Vlog ญี่ปุ่นวันแรกของเรานะ วันนี้เราจะไปที่ย่าน nakameguro นะ เป็นย่านแบบว่าริมแม่น้ำมีคาเฟ่ชิลๆอะไรอย่างนี้ จริงๆ ย่านเนี่ยเป็นย่านที่คนเขามาดูดอกซากุระกัน แต่ว่าเรามาตอนหน้า season เขียวอือเลย แต่ว่าย่านเนี่ยมันก็ไม่ดีตรงที่ว่ามันจะมีพวกคาเฟ่อะไรยิกๆเต็มข้างทางแม่น้ำเต็มไปหมดเลย ก็ลองเดินดูกันว่ามีอะไรบ้าง ใครจะมา nakameguro นะ ก็สามารถนั่งรถไฟสาย H สีเทามาได้เลย มันจะถึงเลยร้านกาแฟที่เรามากินกันเนี่ย มันค่อนข้างใกล้ ก็เลยมาแวะกินกันก่อนจ้า ก้างแนะนำตัวดิ
เอา
สวัสดีครับ อันนี้เพื่อนผมเองชื่อคุณก้าง ชื่ออะไรแนะนำตัวมาจากไหน
ชื่อพลอยค่ะ
มาจาก
มาจากกรุงเทพ
กรุงเทพกูเข้ามาจากกรุงเทพ
แล้วมึงใช่แล้วมึงจะให้กู ว่าอะไร
โอเค ตอนนี้เราก็มาที่ฮาราจูกุนะ มาดูถนนกัน แต่ว่าก่อนอื่น ไปหาอะไรกินกันก่อน เราจะไปกินราเมงที่ร้านที่ชื่อว่าอาฟูริ ราเมงนะ คนก็ เอาเรื่องอยู่ เข้ามาในร้านแล้วนะ ก็เหมือนเราต้องไปกดตู้ก่อนนะครับ ว่าจะสั่งอะไร โอ้โห ใช้บัตรเครดิตได้เลย
ไปแล้วเหรอ
โอเค มาแล้วยูสุโชยุของเรานะครับ อันนี้เหมือนกัน โอเค มาลองกันดีกว่า ชาชูเขาอะ อร่อยมาก โอเคเรากินกันเรียบร้อยแล้วนะ อร่อยครับได้เวลาไปกันแล้ว ใช้ได้ครับใช้ได้ร้านนี้ เป็นอารมณ์แบบ ราเมงอ่อนๆหน่อยกินแบบสดชื่นสดชื่น ถ้าสั่งราเมงเย็นอาจจะ work เหมือนกัน มากินกับหน้าร้อนเลย เราไปไหนนะต่อไป ฮาราจูกุ ถนนฮาราจูกุที่มันฮิตกันอ่ะ จะมีอยู่ตรงข้ามกับสถานี เจ อาร์ เลยนะ ก็คือที่สถานีเนาะ ตรงข้ามปุ๊บ ก็จะเป็นซอยที่ซอยสุดฮิตอ่ะที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปมาดูอะไร cute ๆกัน ก็อย่างนี้เลย เดี๋ยวระหว่างทางเดินไปฮาราจูกุเราก็เจอคาเฟ่น้องสัตว์เต็มไปหมดเลย มีเม่นนกฮูกยังมีน้องหมู เรียกว่าทารุณกรรมสัตว์ ในตึกนี้นะครับ
โดน ชาวเน็ตทัวร์ลง
Monkeys ของขึ้นชื่อของฮาราจูกุนะก็คือ เครปนั่นเอง มันมีเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาลองกันตอนนี้ยังอิ่มอยู่เดี๋ยวค่อยวนกลับมา
You're on your own.
เซเว่นอีเลฟเว่น ว้าว
Walk out that door. You're on your own, kid. But there is someone in your head.
แล้วอยู่กันที่โตเกียวพลาซ่านะ เป็นจุดถ่ายรูปสุดฮิตที่มีทางเข้ากระจกกระจกของเรา ครับ
You're on your own. You always have been. You're on your own.
เดินไปเดินมาเราหลงมาอยู่ที่คิดดี้แลนด์นะ เป็นร้านขายตุ๊กตาที่มีอะไรเต็มไปหมดเลย ก็นี่ครับ มีน้อง เต็มไปหมดเลย No Face goal ของวันนี้ของเราคือเราจะมาหาตุ๊กตาเคอร์บี้กลับบ้านกันนะ ก็ไปตามล่าเคอร์บี้กันดีกว่าครับไป
Through your window, through your skin. You and your shadow.
โอ้ เจอแล้ว น้อง โอเคหวานหมูครับอย่างนี้
You're on your own. You always have.
ตัวนี้น่าโดนมากเลย แล้วก็อันนี้ ราคา สามพันแปดร้อย เยนนะ ประมาณกี่บาท พันนิดๆนะ เราออกมาจากร้านคิดดี้แลนด์แล้วนะครับ ก็ความเสียหายที่ได้รับ ได้น้องเคอร์บี้มาหนึ่งตัว หมดไป สี่พัน เยนครับเรียบร้อย มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นแหละ <laughs> หลังจากนั้นที่ต่อไปของเราก็คือ เราจะมาตรงนี้ Cat Street นั่นเอง ก็เป็นถนนเล็กๆที่สามารถเดินเชื่อมระหว่างโซนตรงแบบฮาราจูกุ โอโมเตะซันโดะเนี่ยไปที่เอ่อชิบูย่าได้ครับมันก็จะเป็นถนนที่แบบว่าเล็กๆนิดนึง เดินชิลๆข้างทางมีของกิน มีร้านเล็กๆนู่นนั่นนี่นะ ก็สามารถ เดินชิลกันไปได้ ขอเก็บความรู้ Cat Street หน่อย
ไม่มี มีแมว
ไม่ <laughs> เห็นมีสักตัว ขนาดที่ระบายน้ำยังเท่เลยครับ นี่ก็จะเป็นแบบ เหมือนกับสวนสาธารณะ ย่อมๆใน Cat Street นะ น่ารักดีก็แบบ ครอบครัวมาเล่นกับมีมีลูกๆเลิกเรียนมา อะไรอย่างนี้ ชอบความมินิมอลของมันแบบเล็กๆดี แล้วก็อยู่ท่ามกลาง จุดเดินแฟชั่น จบ Cat Street แล้วนะ เดินเรื่อยๆ ซึ่งเวลาจบ Cat Street เนี่ย มุมต่อไปมันคือ ชิบูย่าเลยจ้า ใครมาจากฮาราจูกุเดินผ่าน Cat Street ก็จะถึงชิบูย่าโดยปริยายเนาะ ก็ไปเดินเล่นกันดีกว่าชิบูย่า ชาชา เดินไปเดินมามาอยู่ที่สวนบนตึกตรงสถานีชิบูย่านะ ก็เป็น park บนห้างแปลกดี แล้วก็มีนี่ครับ ประตูโดเรมอน ที่มีน้องกอดโดเรมอนอยู่ คือคนญี่ปุ่นเขาก็มานอนชิลกันแบบว่า ไม่แคร์โลกนะ เพราะอากาศมันเย็นมันก็ อะไรก็ได้เนาะ โอเคเราก็มาถึงแล้วนะห้าแยกชิบูย่าห้าแยกลาดพร้าวของญี่ปุ่นนั่นเอง เราทุกคนคงรู้จักกันอยู่แล้วแหละ เป็นแยกที่ คนเดินเยอะที่สุดในโลกนะ ก็คือ busy ที่สุด ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาออกแบบมาอย่างนี้ แต่ว่าก็เป็นแบบเสน่ห์ของญี่ปุ่นของโตเกียวที่ โอเคเลยเป้าหมายเราคือไปร้านดิสนีย์เนาะ เพราะว่าคุณก้างเขาไม่อยากไปซื้อตุ๊กตาที่ดิสนีย์แลนด์ต้องซื้อที่ร้านตรงนี้เท่านั้น มันก็จะมีห้างวันโอนไนสุดคลาสสิก ตอนนี้ประมาณแบบหกโมงแล้วคนก็เลย prime time สุดๆเราเลือกมาผิดเวลานิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ ได้เสน่ห์ไปอีกแบบ นะจ๊ะ ยังไงเนี่ย
หลังตึกนี้
ก็คือซอยตะกี้วะ
คนละซอยถ้ามึงรำคาญกูเมื่อไหร่มึงก็เปิด map แล้วก็ไปเจอกันที่นู่นนะ
มัน challenge ไง
กูไม่ยอมแพ้
อ๋อคือแบบมึงจะไม่
กูไม่ยอมแพ้กูจะไม่เปิด
ให้กูไปเองด้วยมันก็กังวลนะ
ก็เผื่อมึงขี้เกียจเดินคนเผื่อมึงขี้เกียจมั่วแล้วไง
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ชัวร์
มัน
เลี้ยวขวาเจอแน่
ซอยมันเริ่ม shady แล้ว
เลี้ยวขวาซอยหน้าเจอแน่
เลี้ยวขวาซอยหน้าเจอแน่
ไม่ใช่อันนี้นะ
อ้าวยังไงยังไง
ไม่รู้
ที่เรา เข้าผิดแยกแล้วต้องเชื่อใจคุณก้างว่า เขาจะพาไปได้หรือเปล่า
เจอแน่
มันใช่เหรอ มันซอยเล็กๆอย่างเงี้ยนะ
เห็นป้ายอะ
วันนี้สกาไทเกอร์
เห็นป้ายอันที่สองปะ
โอเคถึงแล้วหลังจากที่หลงมานาน ถึงแล้วนะครับ อ๋อทางเข้ามันอลังการอย่างนี้ว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงสัมภาษณ์ก่อนทำไมเราถึง ไม่ไปที่ดิสนีย์แลนด์นะ
อยากได้ตุ๊กตาฟลาวเดอร์
ฟาวเดอร์ที่ดิสนีย์แลนด์ไม่มีขาย
ไม่รู้
ไม่รู้ แค่เข้ามาก็รู้สึกเหมือนอยู่ดิสนีย์แลนด์แล้ว
มึงกูต้องถ่ายกูต้องถ่ายกูต้องถ่าย
เจ๋งดีเจ๋งดี <laughs> ตูด นี่ครับสิ่งที่ตามหาอยู่
พันเก้าร้อยแปดสิบเยนหกร้อยกว่าบาท
มันมีแบบอันนี้แบบซูมๆเหรอ
ความฝันกูคือการซื้อรถตัวเองหนึ่งคันแล้วก็ซื้อซุมๆทุกแบบแล้วก็วางเรียงหน้ารถ ซื้ออะไรอีกดี
โอเคครับ
กูปากซีดหมดแล้วมั้ง
ได้ของมาแล้ว ได้อะไรมานะ
ได้ ประชาชนลุมสาปกูแน่เลยได้
ได้น้องฟาวเดอร์มา
แกได้ร่มมาด้วยเถอะ
อ่า
ร่มสุดน่ารัก
โอเคถือว่าคุ้มกับการเดินอยู่
อะไรก็คุ้มกูกลับไทยได้แหละปะ
ใกล้เย็นละ destination ต่อไปของเราคือ shibuya sky นะ จะเป็น ตึกตึกนี้นี่เอง เราจะไปดูวิวค่ำๆเย็นๆของโซนชิบูย่าตรงนี้กันครับ
นี้หรอ
น่าจะใช่นะ
แต่ก็ต้อง
แต่ไม่รู้ว่า
เด ticket sold out
Oh no เรียบร้อยครับ คือต้องต้องซื้อมาก่อนเนี่ยนะ
ดูโนอ่ะอันนี้คือนี่ไง
จีจีแล้วสัตว์
คือไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่าอาจจะขึ้นไปแต่เข้าไปข้างในไม่ได้อะ
เจ็บใจจากการไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบนนะ เพราะว่าตั๋วหมด เดี๋ยวอาจจะไปดูพรุ่งนี้แทนซื้อผ่านคลุกเอา ก็เลยมาย้อมใจที่ห้างข้างๆนะ Shibuya Scramble ก็มีขนมด้วย ย้อมใจ คอนเทนต์สุดท้ายของชิบูย่านะครับ น้องหมา ประจำชิบูย่า อยู่ตรงนี้นี่เอง คนเยอะมากก็เลยไม่ขอต่อคิวไปถ่ายรูปแล้วกัน แต่ก็เห็นกันเนาะ วันนี้อยู่กันที่อุเอโนะแล้ว เพราะว่าเรากำลังจะเดินไปตลาดอเมโยโกะนะ แต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวละครใหม่วันนี้ก่อน
พอใหม่
อันนี้ชื่อคุณโมเดลครับ
นี่ครับ
เป็น
ไกด์
เป็นไกด์วันนี้เป็นหนุ่มไทยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ไกด์
ก็ขอเก็บความรู้ตลาดอเมโยโกะหน่อย
ไม่มีครับผมไอ้สัส เป็นเป็นตลาดเป็นตลาดเป็น shopping district ที่ ที่ก็น่าจะดังที่สุดในโตเกียวแล้วมั้งคือมันมีคือมันไม่ค่อยเหมือนญี่ปุ่นที่ว่ามันมีพวกแบบร้านที่มันตั้งอยู่ตามทาง
อืม คือแบบสตรีทฟู้ดอย่างนี้เหรอ
ใช่ street food เยอะคือญี่ปุ่นมันไม่ค่อยมีวัฒนธรรมอย่างเงี้ยยิ่งในโตเกียวอะหายากคือโตเกียวมันจะเป็นร้านซะมากกว่าไม่ค่อยมีแบบ
อ่า
feeling แบบเนี้ย
อ่า
คือ ที่เป็นแบบเนี้ยตั้งอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยมึงเรื่องหนึ่งที่กูชอบสำหรับญี่ปุ่นก็คือรู้สึกว่ามันมันยังคง blend culture ความเก่าใหม่เข้า
อ่า
เข้าหากันได้อยู่พวก culture เก่าๆมันก็ยังมีอยู่ร้านที่อยู่มาอย่างยาวนานก็ยังมีอยู่แต่เนี่ยเหมือนจตุจักรปะ
เออ เหมือนมาก
ใช่กูนึกไม่ออกนะมันคือจตุจักรเลยเนี่ยเส้นเนี้ยคืออเมโยโกะ
อ๋ออันนี้คือเส้นอเมโยโกะ
ใช่นี่ไงอเม
เมนของเรา
อเมโยโกะโยโกะมันแปลว่า
อ่า
แนวนอนอะ
สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กันที่ย่านกินซ่า ย่านสุดรวยของชาวญี่ปุ่นนั่นเอง วันนี้เราจะมากินแพนเค้กเป็นมื้อเช้ากันก่อน ร้านชื่อว่า Happy Pancake กินซ่านะ ก็ร้านเป็นร้านที่แบบต้องต่อคิวยาวหน่อย ก็คือมาถึงร้านแล้วสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ไปเดินเที่ยวได้ ถึงเวลาเขาก็จะเรียกเรา เราเข้ากันมาในร้านแล้วนะ วันนี้เรามาเดทกับคุณโมเดลชายหนุ่มสองคน
โคตรเหี้ยเลย
<laughs>
ตัดขากูเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย ให้กูมาเยอะขนาดเนี้ย
สิ่งต่อไปที่เราจะไปทำคือเราจะไป museum กันครับ แต่ว่าไม่ใช่ museum ธรรมดา สิ่งที่จะไปเป็น Art Aquarium Museum ที่กินซ่านั่นเอง หรือว่าที่เขาคิดๆกันก็คือ museum ปลาทองแสงแสงแห่งกินซ่าครับ โอเค เราก็ได้ตั๋วกันมาแล้วนะ ค่าเข้าทั้งหมด สองพันสี่ร้อย เยน ก็ไปดูกันครับว่าจะคุ้มค่าตั๋วหรือเปล่า ทีนี้มันเข้าตรงไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนเดี๋ยวมาจ้า สวยมาก จริงๆคือ tube มัน สูงแค่นี้เองเนาะไม่เป็นสะท้อนแสงลงมาเลย พอมาสะท้อนแล้วมันก็เหมือนกับเป็นแบบ unlimited สวยมาก น้องกลมมาก
ポンパールかわいい。
สำหรับ museum ปลาทองนี้คนที่เป็นสายชอบเดินดูงาน art หรือเป็นสายถ่ายรูปพวกคนก็ชอบกันนะ เพราะว่าแสงสีเสียงเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลย หรือจะเข้ามาเดินเพลินๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับ Vlog โตเกียวคลิปแรกนี้ก็คงจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูโซนแนววัดๆออกแนว traditional ญี่ปุ่นกัน ฝากกดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะจ๊ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ